โรงเรียนบ้านม่วงคำ ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน เก้าสิบสอง คน โรงเรียนบ้านม่วงคำได้ดำเนินโครงงานคุณธรรม หนูดีที่ม่วงคำ โดยมี สี่ กิจกรรมดังนี้คือ กิจกรรมพี่พาน้องเรียน เป็นกิจกรรมการสอนน้องอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ เรียนคณิตศาสตร์ ในเวลาพักเที่ยง หลังจากแปรงฟันเสร็จ เพื่อฝึกให้น้องๆอ่านหนังสือได้ เขียนหนังสือเป็น และคิดเลขได้ ตามความเหมาะสมของระดับชั้น และในช่วงเวลาเย็นหลังจากพาน้องกลับบ้าน ถ้าน้องคนไหนมีการบ้าน พี่ๆก็จะคอยช่วยสอนการบ้านแทนคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายของน้องๆ ซึ่งบางครั้งยังไม่กลับจากการทำงาน และในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็จะช่วยฝึกน้องๆในเรื่องของการอ่านและการเขียนด้วย กิจกรรมภาคเพียรทำงาน เป็นกิจกรรมหลังจากที่พี่ดูแลน้องในช่วงเช้าในการมาโรงเรียน ในระหว่างช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา แล้วก็จะพาน้องๆไปช่วยกันทำงานตามหมวดสี ตามที่ตัวเองได้รับผิดชอบ ดูแลความปลอดภัย ความสะอาด แนะนำวิธีการต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ เช่น การเก็บกวาดขยะ การเช็ดถูพื้นห้อง การล้างห้องน้ำ เป็นต้น ในเวลาภาคบ่ายก่อนกลับบ้าน ก็จะพาน้องทำกิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เช่น การดูแลแปลงผัก การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลา และการปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมประสานมารยาท เป็นการดูแลกิริยามารยาทและพฤติกรรมของน้องๆ เมื่อพบเห็นโดยการบอกเตือนให้คำแนะนำ การพูดจากับผู้อื่น ทั้งกับเพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ใหญ่ คุณพ่อ คุณแม่ และคุณครูเป็นต้น ทั้งการเดิน การวิ่ง การปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของโรงเรียน ในกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า ตอนเย็น กิจกรรมสวดมนต์ฟังพระเทศน์ในทุกๆวันศุกร์ การแสดงตนต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน เพื่อปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้ต่อเนื่อง กิจกรรมสะอาดสดใส เป็นการดูแลสุขภาพร่างกายของน้องระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงพี่ๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จะดูแลน้องที่เป็นคู่ของตนเองในตอนเช้า เมื่อน้องมาถึงโรงเรียน โดยจะมีพี่ๆคอยดูแลความสะอาดร่างกายของน้อง ในเรื่องของเล็บ ผม ขี้ไคล และดูความเรียบร้อยของการแต่งกาย และในช่วงเวลาพักกลางวัน ก็จะดูแลเรื่องของการล้างมือก่อนทานข้าวและหลังทานข้าว การดูแลอำนวยความสะดวก ความปลอดภัย ในการรับประทานอาหารกลางวันของน้องๆ และดูแลการแปรงฟันหลังจากทานข้าวเสร็จ ในเวลาพัก หรือเวลาที่พบเห็นน้องแต่งกายไม่เรียบร้อย ก็จะคอยบอกคอยเตือน จัดแจงให้น้องๆแต่งกายให้เรียบร้อยเป็นระเบียบ ส่วนในช่วงเวลาตอนเย็นก็จะดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ ทั้งกระเป๋า ร่ม รองเท้าของน้องๆ และจะพาน้องๆทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน